สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ บาสนะคะ ก็วันนี้นะคะ บาสก็นำความรู้นะคะ แล้วก็สิ่งที่บาสได้รับมาจากการค้นคว้าของบาสซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วก็ทำกันอยู่เป็นปกตินะคะ แต่ก็มาเชิญชวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เคยทำนะคะ โยเกิร์ตค่ะ วันนี้บัสจะมาแนะนำนะคะ การทำโยเกิร์ตนะคะ ก็โยเกิร์ตที่ที่บาสจะแนะนำเพื่อนๆนะคะทำเนี่ย ก็จะทำมาจากโยเกิร์ตโฮมเมดนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้บัสมาชวนทานโยเกิร์ตแล้วก็ทำโยเกิร์ตโฮมเมดนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตที่พี่ๆเพื่อนๆทานกันในยี่ห้อต่างๆนะคะ ก็มีราคาทั้งถูกและแพงใช่ไหมคะ แต่ที่บัสจะแนะนำก็คือโยเกิร์ตที่ได้รับความนิยมเลยนะคะ ก็คือกรีกโยเกิร์ตนะคะ กับโยเกิร์ตบัลแกเรียนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตทั้งสองเนี่ยจะเป็นโยเกิร์ตที่มีรสออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ กว่าโยเกิร์ตทั่วไปนะคะ แล้วก็ความเป็นตัวนะคะ จับตัวกันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวมากกว่าโยเกิร์ตเหลวๆใช่ไหมคะ การที่บาสชวนพี่ๆเพื่อนๆมาทำวันนี้นะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยไม่ต้องซื้อทานก็ได้นะคะ หรือถ้าใครๆจะซื้อทานเนื่องจากว่าไม่มีเวลาเนี่ยก็ได้ค่ะ แต่ที่ชวนมาทำให้ทานวันนี้เลยนะคะ เพราะสมัยนี้ค่ะโยเกิร์ตตาม shelf นะคะ ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาแพงพอสมควรเลย จริงไหมคะ ดังนั้นวันนี้บาสจะมาชวนพี่ๆเพื่อนๆทำโยเกิร์ตทานนะคะ ก็โยเกิร์ตที่ทำเนี่ยก็จะมีความคงตัวนะคะ คล้ายๆกับทั้งสองยี่ห้อที่ดีที่บาสได้บอกนะคะ ก็คือกรีกโยเกิร์ตกับบัลแกเรียโยเกิร์ตนะคะ ค่ะ เนื่องจากด้วยความประหยัดนะคะ แล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วก็สามารถจะควบคุมคุณภาพของโยเกิร์ตที่เราทำเองได้นะคะ ค่ะ ก็จะเริ่มการทำโยเกิร์ตเลยต่อไปนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเริ่มทำโยเกิร์ตกันต่อไปนี้เลยนะคะ หนึ่งเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ นมพาสเจอไรส์นะคะ อันนี้บาสซื้อมาจากห้างหนึ่งนะคะ ก็เป็นนมพาสเจอไรส์นะคะ บางท่านจะชอบเป็น นมวัวจืดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นนมแพะนมแกะนี่ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะ สำหรับบาสจะใช้เป็นที่หาได้ในภูมิภาคก็คือ นมวัวนะคะ ก็จะใช้เป็นพาสเจอไรส์นะคะ อันนี้จะเป็นนมเต็มส่วนนะคะ ไม่ใช่พร่องมันเนยนะคะ ก็ถ้าจะใช้พร่องมันเนย หรือว่าจะใช้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ หมายถึงมันเนย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้หมดเลยนะคะ ก็ขอให้เป็น พาสเจอไรส์นะคะ เพราะว่านมพาสเจอไรส์เท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ตัวโยเกิร์ตเนี่ยเป็นตัวได้นะคะ ถ้าเป็นนม ที่เป็นแบบเป็นกล่องมาแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าตัวโยเกิร์ตมันจะไม่ขึ้นรูปเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำเป็นนมพาสเจอไรส์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมเต็มส่วนนะคะ เป็นนมวัวค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็จะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตที่ซื้อในห้างนะคะ ของบัสก็จะเป็นใกล้ๆจะ expire date ก็คือใกล้ๆจะหมดอายุ แต่ว่าตัวโยเกิร์ตยังไม่หมดอายุนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโยริดานะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็น บัลแกเรียนะคะ เป็น เป็น อันนี้จะเป็นเมจิบัลแกเรียนะคะ ก็จะใช้ตัวใดตัวหนึ่งหรือใช้สองตัวเลยก็ได้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มทำได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ถ้วยแก้วนะคะ อ่า ใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ ก็ตวงโยเกิร์ตก่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ <laughs> จะใช้ถ้วยแก้วนะคะ ตวงนะคะ ก็เราจะใช้ตัวโยเกิร์ตเนี่ยประมาณ เอ่อ ใช้นมวัวประมาณลิตรครึ่งนะคะ ไม่ ไม่ถึงสองลิตรนะ เดี๋ยวจะเต็มภาชนะแล้วก็ล้นออกมาเลอะเทอะนะคะ ก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ เป็นโยริดานะคะ จะใช้ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวเขาอะค่ะจะมี สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ มันจะใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็ ใส่ลงไปนะคะ โยเกิร์ตค่ะ เป็นตัวโยริดาค่ะ แล้วเราก็พักไว้สักครู่นะคะ ต่อไปเราก็มาตวงนมของเรานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตวงนมนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่นมลงไปนะคะ ให้ได้ประมาณ หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ ก็เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ ประมาณลิตรครึ่งนะคะ ก็นมขวดนี้นะคะ ก็ สองลิตรนะคะ เราไม่ได้ใส่หมดเนาะ ใส่ประมาณลิตรครึ่งนะคะ แล้วเราก็ นำโยเกิร์ตที่เราตวงได้ค่ะ เอ่อ โยเกิร์ตจริงๆเนี่ย แล้วแต่สูตรเลยนะคะ ว่าเราจะใช้ กับ อ่า โยเกิร์ต จะใช้กับนมสดเท่าไหร่นะคะ ก็ของบาสจะใช้ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ที่บอกพี่ๆเพื่อนๆไปนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่กล้อง <laughs> เดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ ก็ใส่ลงไปช้าๆค่ะ ก็ค่อยๆคนนะคะ ก็คนด้วยความสบายใจเนาะ อย่างหนึ่งก็คือการที่จะทำโยเกิร์ตเนี่ย คือพยายามไม่ให้ตัวโยเกิร์ตเดิมอะค่ะ ตัวที่เป็นหัวเชื้อนะคะ มัน ไม่เข้ากับนมเนาะ ก็ค่อยๆคนให้เขาเข้ากับนมได้ดีนะคะ จะทำให้เนื้อโยเกิร์ต ที่เราทำอะค่ะ มันจะขึ้นรูปเนียนนะคะ ก็จะบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าโยเกิร์ตที่บ้าทำนะคะ ใช้หัวเชื้อเป็นโยลิดานะคะ แล้วก็ตัวของเนื้อโยเกิร์ตก็จะใช้เป็นนมวัวนะคะ เป็นพาสเจอไรส์นะคะ โดยพาสเจอไรส์นี้จะเป็นนมเต็มส่วนนะคะ ไม่ได้นำมันเนยออกนะคะ ก็ค่อยๆคนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ก็สัดส่วนค่ะ นมวัวพาสเจอไรส์นะคะ อ่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ใส่หัวเชื้อโยเกิร์ตนะคะ ยี่ห้อที่เราชอบในสูตรของบาสจะเป็นโยลิดานะคะ สองร้อย กรัมค่ะ ก็คนนะคะ ก็คนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ นำไปใส่ใน โยเกิร์ต maker หรือว่าเครื่องทำโยเกิร์ตนะคะ ก็คนช่วงนี้คนไปก่อนนะคะ ค่ะ ในช่วงที่คนโยเกิร์ตนะคะ เราก็คนเรื่อยๆเลยนะคะ จะบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าโยเกิร์ตที่มาทำหรือว่าโยเกิร์ตจริงๆอะค่ะ มันจะไม่ออกหวานนะคะ มันจะออกค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ อ่า หลายๆท่านที่ทานโยเกิร์ตในร้านนะคะ ก็จะบอกว่าเฮ้ยโยเกิร์ตที่ทานอยู่อะ มันหวานแล้วก็มันมากนะคะ ตัวโยเกิร์ตจริงๆที่ทำอะมัน มันจะออกเปรี้ยวนะคะ ความหวานค่อนข้างจะน้อยไม่มีด้วยนะคะ ก็แต่ตัวโยเกิร์ตอะ มัน มันจะเป็นตัวได้ดีกว่าโยเกิร์ตที่เป็นเหลวๆนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตที่เราทำอะค่ะ จะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยนะคะ ก็จะมั่นใจได้เลยว่าโยเกิร์ตเนี่ย เป็นโยเกิร์ตแท้ๆ แล้วก็เหมือนต้นตำรับเลยนะคะ